สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูณชารัตน์ หมอกสมานในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การเรียงลำดับจำนวนสามจำนวนที่ไม่เกินหนึ่งร้อย การเปรียบเทียบจำนวนสามจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อย อ่านักเรียนมาดูจำนวนที่ครูให้มานะคะคุณครูจะมีจำนวน มาให้นักเรียนสามจำนวนนะคะมีสิบห้ายี่สิบสาม สามสิบเอ็ด นักเรียนลองดูนะคะว่าจำนวนใดมากที่สุดคะ จำนวนใดคะก็ต้องเป็น สามสิบเอ็ดนะคะจำนวนใดน้อยที่สุดน้อยที่สุดก็คือ สิบห้า คราวนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวน ดูในกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะอ่าเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนี้ก็คือยี่สิบสามกับสามสิบเอ็ด จำนวนใดมากกว่าคะก็ต้องเป็น สามสิบเอ็ดและจำนวน น้อยก็คือยี่สิบสามนะคะ ต่อมาค่ะเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้นะคะก็คือสิบห้ากับยี่สิบสาม จำนวนใดมากกว่าคะ จำนวนที่มากกว่าก็คือยี่สิบสามและจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือสิบห้านะคะ คราวนี้การเรียงลำดับจำนวนสามจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ จำนวนสามจำนวนที่ครูให้มามียี่สิบสอง ห้าสิบสี่ สามสิบห้า เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยนะคะ นักเรียนดูนะคะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยพิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อนนะคะนักเรียนจะต้องพิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อนเรามาดูจำนวนยี่สิบสองเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ต่อมาค่ะจำนวนห้าสิบสี่เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็นห้าสิบจำนวนสามสิบห้าค่ะเลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็นสามสิบจำนวนใดมากที่สุดคะ ก็ต้องเป็นห้าสิบสี่ค่ะ ต่อมานะคะจำนวนเดิมเลยค่ะยี่สิบสอง ห้าสิบสี่ สามสิบห้าแต่คราวนี้ครูจะให้นักเรียนหาจำนวนที่น้อยที่สุด ก่อนอื่นเราต้องมาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบของแต่ละจำนวนก่อนนะคะ ยี่สิบสองเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ห้าสิบสี่เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ ห้าสิบ สามสิบห้าเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะ สามสิบ เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบสอง นะคะ คราวนี้เรามาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากก่อนนะลูกนะ จากน้อยไปมากของจำนวนที่คุณครูให้มาทางฝั่งซ้ายมือนะคะ อ่า เรามาเรียงนะคะ น้อยที่สุดเลยก็คือ ยี่สิบสอง ต่อจาก ยี่สิบสอง ก็คือ สามสิบห้า และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ ห้าสิบสี่ ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย จำนวนไหนมากที่สุดคะ ก็คือ ห้าสิบสี่ อ่า รองลงมาก็คือ สามสิบห้า และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบสอง นะคะ มาดูจำนวนที่ครูให้ชุดใหม่นะคะ จำนวนนี้คือ สี่สิบแปด สี่สิบหก เจ็ดสิบสอง เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยกันนะคะ ต่อมาเป็นจำนวนชุดเดิมนะคะ จำนวน สี่สิบแปด สี่สิบหก เจ็ดสิบสอง เรามาดูซิว่าจำนวนใดน้อยที่สุด โดยให้เราพิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อนนะคะ สี่สิบแปด เลขโดดในหลักสิบมีค่า สี่สิบ สี่สิบหก เลขโดดในหลักสิบมีค่า สี่สิบ เจ็ดสิบสอง เลขโดดในหลักสิบมีค่า เจ็ดสิบ จำนวนใดน้อยที่สุด ถ้าเราพิจารณาจากเลขโดดในหลักสิบ อ่า เรายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราพิจารณาเลขโดดในหลักสิบเป็นยังไงคะ จำนวนเลขโดดในหลักสิบ สี่สิบ กับ สี่สิบ มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาในหัวข้อต่อไปค่ะ อ่า สี่สิบแปด กับ สี่สิบหก เลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากันก็คือ สี่สิบ เราจึงต้องไปเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ คราวนี้เรามาดูค่ะ สี่สิบแปด กับ สี่สิบหก เปรียบเทียบจำนวนในหลักหน่วย ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ค่ะ แปด หน่วยมากกว่า หก หน่วย ดังนั้น สี่สิบแปด มากกว่า สี่สิบหก หรือ สี่สิบหก น้อยกว่า สี่สิบแปด จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สี่สิบหก นะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาเรียงจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ จากจำนวนที่ครูให้มาทางฝั่งซ้ายมือ จากน้อยไปมากนะคะ จำนวนที่น้อยที่สุดเลยก็คือ สี่สิบหก ถัดจาก สี่สิบหก ก็คือ สี่สิบแปด และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย มากที่สุดก็คือ เจ็ดสิบสอง ถัดไปก็คือ สี่สิบแปด และน้อยที่สุดก็คือ สี่สิบหก นะคะ จำนวนชุดใหม่ค่ะ แปดสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสามจำนวนนะคะ แปดสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนใดมากที่สุดคะ และเพราะอะไร อ่า จำนวนที่มากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย เพราะ หนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มีสามหลัก แต่ แปดสิบสาม และ หกสิบเจ็ด เป็นจำนวนที่มีสองหลักนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาพิจารณา แปดสิบสาม กับ หกสิบเจ็ด นะคะ ว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยกว่ากันนะคะ เราก็มาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบของแต่ละจำนวนก่อนนะคะ แปดสิบสาม เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น แปดสิบ หกสิบเจ็ด เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น หกสิบ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ หกสิบเจ็ด นะคะอ่าเรามาดูจำนวนสามจำนวนที่ครูให้มานะคะ มี สี่สิบเก้า สิบแปด หกสิบสอง จำนวนใดมากที่สุดก็คือ หกสิบสอง และจำนวนใดน้อยที่สุดคะ สิบแปด ค่ะ คือจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูจำนวนทางซ้ายมือค่ะ สี่สิบเก้า สิบแปด หกสิบสอง ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะ จำนวนจากน้อยน้อยที่สุดก็คือ สิบแปด เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็คือ สี่สิบเก้า และมากที่สุดก็คือ หกสิบสอง อีกหนึ่งข้อนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย มากที่สุดก็คือ หกสิบสอง รองลงมาก็คือ สี่สิบเก้า และน้อยที่สุดก็คือ สิบแปด ค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ จำนวน สามสิบสาม จำนวน ยี่สิบห้า และจำนวน สี่สิบหก เรามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันค่ะ มากที่สุดก็คือ สี่สิบหก รองลงมาก็คือ สามสิบสาม และน้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบห้า อีกข้อหนึ่งนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก คราวนี้น้อยนะ น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบห้า เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ สามสิบสาม และมากที่สุดก็คือ สี่สิบหก นะคะ อ่า จำนวนชุดใหม่นะคะ ห้าสิบเจ็ด แปดสิบ สามสิบเอ็ด มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันค่ะ มากที่สุดก็คือ แปดสิบ รองลงมาก็คือ ห้าสิบเจ็ด และน้อยที่สุดก็คือ สามสิบเอ็ด นะคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดก็คือ สามสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ห้าสิบเจ็ด และมากที่สุดก็คือ แปดสิบ ค่ะ จำนวนอีกชุดหนึ่งนะคะ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ปดสิบเก้า เรามาเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ มากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย รองจาก หนึ่งร้อย ก็คือ เก้าสิบเก้า และน้อยที่สุดก็คือ แปดสิบเก้า ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะคะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก น้อยไปมาก น้อยที่สุดก็คือ แปดสิบเก้า เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ เก้าสิบเก้า และมากที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย ค่ะ สรุปนะคะ การเรียงลำดับจำนวนทำได้โดยหาจำนวนที่มากที่สุดและน้อยที่สุดก่อน อาจจะพิจารณาจากค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก แล้วเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะคะ ต่อมาเป็นใบงานนะคะ ใบงานที่ หนึ่งจุดสิบ นะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดใบงานที่คุณครูให้ไปเลยค่ะ แล้วก็เปิดมาที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ นะคะ เรามาดูข้อหนึ่งใหญ่นะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะ เรามาพิจารณาจำนวนสามจำนวนกันค่ะ สามสิบสาม แปดสิบสอง หกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเราก็ต้องมาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อนว่าแต่ละจำนวนเนี่ยมีเลขโดดในหลักสิบเท่าไหร่กันบ้าง จำนวน สามสิบสาม ค่ะ เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น สามสิบ แปดสิบสอง เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น แปดสิบ หกสิบเจ็ด เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น หกสิบ จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สามสิบ และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ แปดสิบ เรามาเรียงลำดับ สามสิบสาม แปดสิบสอง หกสิบเจ็ด จากน้อยไปมากกันค่ะ น้อยไปมากจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สามสิบสาม แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงคือ หกสิบเจ็ด และมากที่สุดก็คือ แปดสิบสอง ต่อมาข้อสองนะคะ เรียงลำดับจำนวน หกสิบสาม ห้าสิบเจ็ด สิบเก้า จากน้อยไปมากค่ะ น้อยไปมากจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ห้าสิบเจ็ด และมากที่สุดก็คือ หกสิบสาม ค่ะ ข้อสามนะคะ เรียงลำดับจำนวน สามสิบหก สิบสี่ เจ็ดสิบสี่ จากน้อยไปมาก น้อยที่สุดก็คือ สิบสี่ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ สามสิบหก และมากที่สุดเลยก็คือ เจ็ดสิบสี่ ข้อสี่นะคะ เรียงลำดับจำนวน สามสิบเก้า ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด จากน้อยไปมาก จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ สามสิบเก้า และมากที่สุดก็คือ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ต่อมาข้อสองใหญ่นะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย เรามาดูจำนวนที่เขาให้มาค่ะ สิบเจ็ด สี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เรามาพิจารณาเลขโดดในหลักสิบของแต่ละจำนวนกันนะคะ จำนวน สิบเจ็ด เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น สิบ จำนวน สี่สิบสอง เลขโดดในหลักสิบ มีค่าเป็น สี่สิบ จำนวน ยี่สิบเก้า เลขโดดในหลักสิบมีค่าเป็น ยี่สิบ จะได้จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบ และมากที่สุดก็คือ สี่สิบ เรามาเรียงลำดับจำนวน สิบเจ็ด สี่สิบสอง ยี่สิบเก้า จากมากไปน้อยกันค่ะ มากที่สุดก็คือ สี่สิบสอง อ่า รองลงมาก็คือ ยี่สิบเก้า และน้อยที่สุดก็คือ สิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะ เรียงลำดับจำนวน หกสิบเจ็ด สามสิบสี่ แปดสิบเอ็ด จากมากไปน้อยนะคะ มากที่สุดก็คือ แปดสิบเอ็ด รองลงมาก็คือ หกสิบเจ็ด และน้อยที่สุดก็คือ สามสิบสี่ ข้อสามนะคะ เรียงลำดับจำนวน ห้าสิบหก เก้าสิบ สี่สิบสี่ จากมากไปน้อยค่ะ มากที่สุดก็คือ เก้าสิบ รองลงมาก็คือ ห้าสิบหก และน้อยที่สุดก็คือ สี่สิบสี่ ค่ะ ข้อสี่นะคะ เรียงลำดับจำนวน เจ็ดสิบสาม แปดสิบ หกสิบสาม จากมากไปน้อย มากที่สุดก็คือ แปดสิบ รองลงมาก็คือ เจ็ดสิบสาม และน้อยที่สุดก็คือ หกสิบสาม ค่ะ ต่อมาเป็นข้อสามใหญ่นะคะ เรียงลำดับจำนวนผลไม้ ส้ม แปดสิบ ผล มะม่วง สามสิบห้า ผล เงาะ หกสิบสอง ผล นักเรียนเรียงลำดับจำนวนผลไม้แต่ละชนิดจากมากไปน้อยค่ะ ผลไม้ชนิดไหนมากที่สุดคะ ก็ต้องเป็น ส้ม แปดสิบ ผล รองลงมาก็คือ เงาะ หกสิบสอง ผล และน้อยที่สุดก็คือ มะม่วง สามสิบห้า ผลนะคะ เรียงลำดับจำนวนผลไม้จากน้อยไปมากค่ะ น้อยที่สุดก็คือมะม่วง สามสิบห้า ผล แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ เงาะ หกสิบสอง ผล และมากที่สุดก็คือ ส้ม แปดสิบ ผลค่ะ ข้อสี่นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนสองหลักสามจำนวนลงในกล่องสี่เหลี่ยม อันนี้ นักเรียนจะคิดจำนวนขึ้นมาเองก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะเอาจำนวนตามครูก็ได้นะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ว่าคุณครูจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ จำนวนน้อยที่สุดของครูก็คือ สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ห้าสิบหก และมากที่สุดของคือของครูก็คือ หกสิบสาม นะคะ ต่อมาค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย มากที่สุดของครูก็คือ เก้าสิบเอ็ด รองลงมาลดลงมาก็คือ ห้าสิบหก และน้อยที่สุดก็คือ สี่สิบเอ็ด นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ